สวัสดีค่ะพบกับ Jarukun channel วันฝนตกค่ะ วันนี้ Jarukun channel จะชวนทำสเต็กหมูพริกไทยดำค่ะ นี่นะคะเราได้ซอสบราวซอสนะคะ สั่งมาเลยค่ะของแอโร่ค่ะ เดี๋ยวลองทำกันดูนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ทอดเฟรนช์ฟรายกันก่อนเลย ตอนนี้ข้างนอกฝนตกแรงมากๆค่ะ ตำพริกไทยกันก่อนเลยค่ะ ให้ละเอียดพอสมควรนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ อันนี้ลูกชายช่วยตำนะคะ อาจจะทุลักทุเลแล้วก็กระเด็นกระดอนบ้างนะคะ นะวัตถุดิบของเราก็จะมีหัวหอมใหญ่ค่ะ นมสด ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย บราวน์ซอสนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ บราวน์ซอส ซอสเกรวี่พริกไทยดำนะคะ เราสั่งมาจากแอโร่ค่ะ หั่นหมูกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้สันคอหมูนะคะ เพราะว่าเขาจะได้มีความนิ่มพอสมควรค่ะ หั่นหนาประมาณ1 ถึง 1 เซนครึ่งค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ 1 ช้อน น้ำมันหอย 1 ช้อน น้ำตาลทราย ครึ่งช้อน ใส่ไปแล้ว แล้วก็เอา
รู้ได้ไงว่าขึ้นคอ
ตวงมาแล้ว แล้วก็ใส่นมไป
ทั้งหมดเลยปะ
เอา พอ ไปแล้วแม่จะเอาไข่ลง
ด้านหลังด้วย
ไปผักเข้าไป ค่ะกิน โอ้ยกระเด็นไปเลย
แล้วก็ใส่ผิดทาง
ใช่
เดี๋ยวค่ะเราล้างมือ
นวดค่ะนวดนวด
โหนวดจะทำยังไง ฉันปวดเลยฉันต้องกินนาย ไม่นั้น
เกลือนิดหน่อยนะคะไปเลยนวดเลย แล้วก็หั่นผักเตรียมไว้เลยนะคะ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ แครอท กะหล่ำปี ค่ะเมื่อหมูที่หมักไว้พร้อมแล้วเราก็นำกระทะทาเนยแล้วก็ย่างลงบนกระทะเลยค่ะ
เป็น
ค่อยๆย่างนะคะหมั่นกลับบ่อยๆเขาจะได้ไม่ไหม้ข้างล่างนะคะ
ไก่ ไก่มันไม่ค่อยดูดน้ำ
ใช้ไฟอ่อนค่ะย่างไปเรื่อยๆระหว่างที่เราย่างเราก็นำบราวน์ซอสนะคะ
ย่างได้ค่ะ
มาทาบริเวณเนื้อหมูค่ะ
ตัวนี้มันใช้แบบ เดี๋ยวทำน้ำราดนะคะทำน้ำราด
ใช้เวลาในการย่างประมาณ 20-30 นาทีขึ้นไปค่ะเราค่อยๆดูนะคะว่าเขาสุกมากพอหรือยังค่ะ
มันจะไหม้ปะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังย่างกันอยู่ค่ะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะในการย่างค่ะ นะคะย่าง
ยังไม่ได้เปิดคลิปหรอ
ยังไม่ได้เปิดโอ้ยกระเด็น
ไม่ได้เปิดตั้งแต่
แล้วก็ดูความสุกนะคะให้สุกพอสมควรค่ะเพราะว่าเราไม่อยากทานดิบๆนะคะอันตรายค่ะช่วงนี้
ควรกินแบบ แม่เอาไปลนไฟเลยนะเนี้ย
ตอนนี้ก็แบบคมมากนะคะ เฮ้ยได้อยู่นะสิมันได้แล้วนะเนี่ย
เออมันกำลังมีเดียมแรใจเย็น
ไม่เอาอีกเหรอ
เดี๋ยวแม่ลองหั่น
เนื้อมันจะมีแบบน้ำๆอยู่อะค่ะก็เลยเดี๋ยวเอาอีกหน่อยดีกว่า เนาะ
ไหนลองดูสิ
อ๋อจะลองชิมดู เดี๋ยวนะเอาจิ้มให้คุณผู้ชมดูมันจะมีแบบแดงๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะแบบให้มันสุกกว่านี้หน่อยนึงค่ะ นี่ไปชิมได้
โอ้ ร้อนขนาดนี้ ไม่ทาน
อันนี้น่าจะเป็นแบบแบรนด์อะไรวะ น้ำเนื้อยังแบบมันไหลอยู่นะ
น่าจะแรงไม่ใช่มีเดียม
นี่นะคะเมื่อกี้แบบลองตักดูแล้วนะคะมันยังแบบมีน้ำเนื้ออยู่นะคะเดี๋ยวเราต้อง ย่างต่อค่ะ
น้ำเนื้อ ที่ร้อนมาก
อร่อยปะลองจิ้มอันนี้เลย
จาก แม่ต้องหั่น
หั่นอีกไง เหนียวใช่ปะ
ค่ะและแล้วสเต็กของเราก็ย่างเสร็จแล้วนะคะเตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ
โอ้โห ย่างต่อกันค่ะ
เราก็ตัวกะหล่ำปีนะคะแครอท เราก็นำน้ำสลัดนะคะมาโรยบนหน้าค่ะแล้วก็จัดใส่จานเลยค่ะต่อไปเราจะไปทำน้ำราดสเต็กกันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่เนย ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำ ซอสบราวน์ของเราลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เขา ตัวหอมใหญ่กับตัวซอสบราวน์ค่ะ เข้ากันได้ดีค่ะ ใส่ตัวพริกไทยดำบดนะคะ ลงไป เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมค่ะ
เร่งไฟได้ค่ะตอนช่วงนี้
พริกไทยดำนะคะ ที่เราป่นไว้ค่ะ
ประมาณสัก1ช้อนชานะคะ
เมื่อน้ำราดสเต็กนะคะ ได้ข้นประมาณนี้ค่ะ เราก็เตรียมไปราดตัวสเต็กกันเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับสเต็กหมูพริกไทยดำของเราค่ะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไปเราจะทำอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ